สวัสดีครับผมผมเอกฟรีดอมนะครับวันนี้เราจะไปล่าปลาเมกาโลดอนนะครับผมทำโปรเจกต์แบบยาวๆเลยดูว่าจะได้ปลานะครับหรือเปล่านะวันนี้เมกาโลดอนนะครับตอนนี้นะครับผมผมเคยล่ามาแล้วหลายวันแล้วแต่ผมไม่ได้เปิดทั้งวันทั้งคืนนะผมเปิดแค่ช่วงเช้าแล้วก็หยุดพักคอมตอนกลางคืนนะครับ ผมก็จะเปิดประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะครับต่อวันนะฮะแต่วันนี้เราจะลองล่าเมกาโลดอนดูว่าถ้าล่ายาวๆแล้วจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะถ้าโชคดีคงได้นะคันเบ็ดที่ผมใช้ก็จะเป็นนี่ครับ Ghostfinn แบบ mutation นะผมเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมจะหาเงินไปด้วย แล้วก็ bobber นะฮะผมใช้เป็นตัวนี้นะตัว top นะจริงๆผมใช้ตัวนี้ก็ได้นะแต่เราชอบเน้น luck ด้วยนี่ดีกว่าตอนนี้ค่ารวมของผมอยู่ที่ประมาณ luck อยู่ที่ประมาณนี้นะฮะมันขึ้นอยู่กับอากาศนี่แหละจริงๆอยู่ขึ้นอยู่กับบรรยากาศนี่แหละบางอันบางทีเนี่ยมันเปิด luck อยู่อะไรเงี้ยแต่เราเน้นที่ mutation นะครับผมตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีพอมีโอกาสได้ของไกลพันหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปตกเมกาโลดอนดีกว่าวันนี้เมกาโลดอนเล่น ผมยังไม่เต็มที่นะเพิ่งตื่น <laughs> เสียงก็เลยแบบเงเออมาเสียงแบบสลืมสลืออ่ะตอนเนี้ยสลืมสลืออ่ะตื่นมาทำคลิปอ่ะ <laughs> เนี่ยเขาได้กันหมดแล้วเนี่ย เอฟ ซี ผมเนี่ยเขาได้กันจนที่ตกปลาแม่งสงบไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาตกแล้วเดี๋ยวนี้ หรือว่าเขายอมแพ้กันแล้ววะ <laughs> เราในฐานะสตรีมเมอร์เราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอมให้โดนขิงเด็ดขาดอ่า skin ที่ เอฟ ซี donate ให้อันเข้ามาขอบคุณได้นะครับนี่แบบ limited นี่ฮะ วันนี้เราจะมาล่าเมกาโลดอนกันดูดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่าผมขอปิดนี่ก่อนอ่านี่นี่ นี่ครับถือมาเลยถือดาบมาเลย เราจะมาล่ากันวันนี้น้องตาหวานตีเลยดีกว่าตีเลยดูปล่อยยาวๆเลยนะจะได้หรือเปล่ามันฟาร์มเอาจริงๆนะมหาสมุทรนี่ถ้าเกิดเราไม่ได้เมกาโลดอนอย่างน้อยเราก็ได้ฟาร์มนะเว้ยมันก็เป็นที่ฟาร์มที่ดีที่หนึ่งเลยนะ ตอนนี้มันฟาร์มดีอยู่นะไอ้มหาสมุทรเนี่ยของใหม่ๆมันเยอะครับผม ไหนวะเฮ้ยผมว่ารูปมันใหญ่ขึ้นป่าวะเนี่ยไม่หอยมันใหญ่ยังวะ <laughs> รูปมันใหญ่ยังวะ เนี่ยมหาสมุทรตอนนี้มันไม่ไม่ใช่ขี้นะเนี่ย มันมีพวกอุปกรณ์เครื่องประดับมามาได้ไงเนี่ยเราลองดูนะถ้าพวกได้พวกนี้เยอะๆผมอาจจะเก็บไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อผมไลฟ์สดแล้วคนมาขอปลาอะไรอย่างเงี้ย โอเคเนี่ยเออเดี๋ยวผมเผื่อได้ปลาใหม่ด้วยนี่หว่าปลาใหม่เนี่ยเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งในแสนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้นะเพราะดูแล้วไม่ได้ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดได้ก็ดีจะดูรู้ราคาเลยเฮ้ยมันแปลภาษาไทยให้แล้วนี่หว่าเดี๋ยวดิเพิ่มตัวเลื่อนการตรวจเอ้ยไงผมที่ผมงงตอนแรกมีการแสดงสัญญาณเตือนเมื่อคันเบ็ดของคุณมีความแข็งแกร่งไม่พอนี่ไงเออจริงด้วย คือมันเตือนว่าเวลาเราเจอปลาใหญ่แล้วคันเบ็ดเราไม่ไหวแน่เลยครับนี่เออแต่ซึ่งปกติเราก็ auto อยู่แล้วไงจริงว่าเราก็ไม่เห็นอยู่แล้วโอเคดูเวลาก่อนตอนนี้ตีไปสิบโมงครึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยยาวๆเลยถ้าทำคลิปไม่ทันก็ตัดไปต่อพรุ่งนี้สองวันรวดเลยนะ โอเคผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราดูดีกว่านะครับผมไป โอเคครับหลังจากผมไลฟ์สดเสร็จผมก็ลงมาแล้วฮะตอนนี้ผมก็ให้ปลา เอฟ ซี ไปหลายตัวอยู่นะก็อาจจะเสียตังค์ไปนิดนึงครับ คือดีว่าผมไปไลฟ์เสร็จผมก็เลยมาทำคลิปต่อนะฮะนี่ครับเนี่ยเราตกมาตั้งแต่สิบโมงเช้าครับตอนนี้เราได้ปลามาทั้งหมด สามพันสี่ร้อย กว่าตัวนะครับผมจากสิบโมงครึ่งครับตอนนี้เวลาห้าโมง ห้าโมงเจ็ดนาทีนะผมเนี่ยครับเราได้ปลามาทั้งหมด สามพัน กว่าตัวนะครับผม สามพันสี่ร้อย กว่าตัวแล้วก็หักไอ้พวกเพชรพวกอะไรผมได้มาด้วยนะพอดีว่าผมไปไลฟ์สดแล้วก็มีคนขอขอไปผมก็เลยให้เขาไปนะ ก็อาจจะเสียตังค์ไปนิดนึงแต่ผมไม่ซีเรียสหรอกตังค์มันหาเมื่อไหร่ก็ได้ นี่ครับลองขายดูปึ๊บได้มาห้าแสนหนึ่งครับมหาสมุทรนะครับผมแล้วปล่อยตั้งแต่สิบโมงเช้าสิบโมงครึ่งนะ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยงครึ่งบ่ายโมงครึ่งสองโมงครึ่งสามโมงครึ่ง สี่โมงครึ่ง อ่าหกชั่วโมงครึ่งได้ผมได้มาห้าแสนหนึ่งจริงๆได้เกินนะครับผมแต่ว่าพอดีผมให้ เอฟ ซี ไปหลายตัวมันก็เลยเหลือน้อยหน่อยก็เลยเหลือน้อยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยกันร่วมสนุกด้วยกันนะผมแล้วก็เนี่ยคนพวกเนี้ยคือคนที่จะมาช่วยเรียกเรียกว่าไงอ่ะเป็นคนที่แบบเข้ามาช่วยเรื่อง เอฟ ซี ผมนะเข้ามาช่วยกันหา หาปลาให้กับคนที่มาในไลฟ์นะผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้คงไม่ได้นะเดี๋ยวเรามาต่อกันพรุ่งนี้ต่อแล้วกันนะว่าจะได้เมกาโลดอนมานะคนนี้เขาได้เมกาโลดอนแล้วไงเห็นป่ะมี skin อยู่ข้างหลังเนี่ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ skin เนี่ยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยล่ะ